มันก็มาหนาฮักแท้นี่น่ะ เอ้ยเล่นกับแม่งองแงงงองแงงหลังจากที่โกรธแม่ไปนาน แม่แค่มีน้องเอง ข้าวปั้นได้แม่คืน <laughs>
สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่มื้อนี้ว่างพี่น้องวันหยุด เรามีอะไร เด็ดๆอยากเรียนอันนึงอันน้อไหมพี่น้อง หาโชคหาลาภกับ ข้าวปั้น เฮามาเฮ็ดกันเลยขั้นตอน นี้เราได้กระดาษมาแล้ว ปากกานะคะ มาเรามาทำง่ายๆกันเลย ขีดตารางนะพี่น้อง นี่ ขั้นตอนได้แน่ โอ้ยเห็นแสงบ่ นี่ไงเราได้กระดาษมาแล้วเราก็จะมาเขียนตัวเลข เราใส่ปากกาใหญ่ไปได้เด้ ถ้าใส่ปากกาใหญ่มันจะสอด นั่น เห็นไหมเห็นไหม เราก็มาฉีกนะบัดนี้ เราก็มาฉีก ฉีกนะคะฉีก มาละมาละ ฉีกนะคะฉีก มีครบทุกตัวเลยเด้เนี่ย เอาเหมือนรู้ตัวเลยพี่น้องเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งนั่นมาเฝ้าแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดลองกันนะผ้าห่มนะ เดี๋ยวนะสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะ นะจ๊ะ มายืนถ่าเลยพี่น้อง ผ้าห่ม เดี๋ยวนะ ยังทำไม่เสร็จเลยนี่กำลังทำหยุดก่อนอย่าพึ่งเอาเฟิร์ม ยังทำไม่เสร็จเลยใจร้อนใจร้อนนั่งใจร้อนนี่ ยังทำไม่เสร็จรอก่อน สัญญาเลยถ้าทำเสร็จแล้วผ้าห่มเลือกออกมานะ ถ้าถูกนะ จะซื้อปลาทูให้เยอะๆเลย เอาไหม เอาไหมจ๊ะ หยุดก่อน ผ้าห่ม เดี๋ยวเถอะมึงอยากเล่นละ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะผ้าห่ม หยุดก่อน เก็บอุปกรณ์กัน ผ้าห่มจะเลือกอันไหน เลือกอันไหน เลือกอันไหนอะให้เลือก เลือกไหม อุ้ยตื่นยังนี่ ฮะผ้าห่ม ตื่นยัง เลือกให้หน่อย เลือกให้หน่อย เร็วๆ จะได้บ่พี่น้อง งานนี้เราจะได้กันไหม เอาไหมนี่ ให้ไหมนี่ แล้วผมจะเอาตัวไหน จะเอาตัวไหน เอาตัวไหนผ้าห่ม เอา ไม่ให้ความร่วมมือเลยผ้าห่ม เดี๋ยวพี่เหลืออีกตัวนึงเขาปั้น เขาปั้นต้องได้แน่เลย มาเขาปั้นมานี่ มีอะไรให้เล่น ปั้นมาตรงนี้ ปั้นมากระโดดมาเร็วๆ เร็วๆกระโดด ปั้นทำการทดลองให้หน่อยเร็วๆ นั่งบ่สนใจเลยพี่น้อง ปั้นโดด นี่จับบ่ทัน ปั้น หยิบมา ปั้นหยิบมา อันหนึ่ง อันไหน หยิบมา อันไหน อันไหน <laughs> หยิบมาก่อนเร็วปั้นเร็ว ปั้นหยิบมาอันหนึ่ง เร็วๆ มึงเดี๋ยวนั่งสิสนใจตัวใด เอาตัวไหน เอาตัวไหน หยิบมา หยิบมาอันหนึ่ง ปั้นเร็วๆ อุ๊ย <laughs> เอาอันไหน นี่แหมปั้น นี่แหมทั้งหมดนี่แหม ปั้นจะเอาตัวไหน นั่นผ้าห่มเดินมาละ เอาอันไหน ขอหน่อยอันนึงเร็วๆ จะซื้อ เอาโดดโดด มีใครสนใจเลยจะได้ปะเนี่ย งั้นโดดมา อ่ะ เลือกเอา สรุปแล้ว เล่นกันเองพี่น้อง บ่ได้เลขดอกเด้อ อันไหนปั้น หยิบอันไหน เอาอันไหน หยิบให้หน่อย นี่ อันนี้ได้แล้วหนึ่งอัน เราเอาอีกอันหนึ่ง มาเอาอีกอันหนึ่ง
หัวเลกอ
โอเล อันนั้น
โอเค
เอาอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง หยิบมาอันไหนนั่น
อันนี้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 
อันนี้ นั่นมาแกะเร็วๆสองอันเด้ออันนี้เด้อตัวหนาเด้อพี่น้องสลับกันเอา มันคือเลขสองเอา2002เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวปั้น ให้แม่ถูกหวยนะแล้วแม่จะซื้อข้าว ปลาทูให้ โอเคไหม โอเคไหมคะ
บอกว่าเดี๋ยวซื้อแมวเลียให้
บ่รู้จักหรอกแมวลงแมวเลีย
มันเป็นอันนั้นอะที่เป็นแท่งๆแล้วแม่ชอบให้มันกินอะ
นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อนี่เด้อ02ไปเสี่ยงดูกันเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข้าวปั้นด้วยนะคะ ปั้นวันนี้ว่าใกล้หวยออกแล้วเด้ อย่าลืมเด้อ สนใจอีหยังบุญน่ะ ขอให้แม่ถูกหวยเด้อ โดดโดดตุ๊บ
แม่
ไปละ เห็นอีหยังบุพี่น้อง
แมลง
ให้ถูกหวยเด้อ ผ้าห่มกับลูกๆของนางพี่น้อง ขอดูหน่อยนะ ลืมตาหรือยังเนาะตัวเล็ก ขอดูหน่อย มือที่สามแล้วพี่น้องก็ยังบ่ลืมตาอยู่ อันแดงๆก็เริ่มหายแล้วบ่ค่อยแดงปานใด เดี๋ยวดูตัวนี้สิ ไหนขอดูหน่อย แดงแดงโอ้ก็ยังแดงอยู่ ลืมตาหรือยัง ขอดูหน่อยนะ ตาก็ยังไม่ลืมค่ะ วันที่3หรือ4นี่แหละพี่น้อง เอาไป ไป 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 อยู่นี่แหละพี่น้อง ผ้าห่มก็ให้นมลูกอยู่นี่แหละ หลังจาก ให้นางทำภารกิจเสร็จ อ่ะ ให้นางกินตับนิดนึง นิดเดียวเด้อพี่น้องบ่เยอะเลยมันเค็ม แต่ก็บ่ให้หนังนางเลยก็สงสารนางเนาะ ทำได้ดีมากเลย แต่ว่าถ้าถูกนี่แม่จะซื้อให้เยอะกว่านี้อีกเด้อ ได้ยินไหม ข้าวปั้น ภารกิจสำเร็จเลยได้เยอะกว่านี้ได้นี่ หิวหลาย ให้ซิมซื่อๆดอกพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ยขอ
ด ลูกเฟรม